สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ เอ่อ GPX DEMON GN หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม รถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะครับ สภาพใหม่มากนะครับคันนี้ สีเทาด้านนะครับ เทาตัดดำนะครับ เดิมๆโรงงานเลย รถเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมนะครับผม ยางนะครับ ยางเดิมนะครับ ใช้งานได้อีกยาวนะครับ ชุดสีนะครับ ใหม่มากนะครับคันนี้ เครื่องเดิมนะครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลย กุญแจสองดอกนะครับคันนี้ ไมล์อยู่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดโลนะครับ ท่อเดิมเงียบๆเลยครับผม ตัวแมลงมาทำมาทำรังนะครับตรงนี้ ไม่ได้เช็ดออก สวยเลยนะครับ โดยรวม ขี่นิ่มเลยนะครับคันนี้ ทางร้านได้ลองแล้วแบบขี่นิ่มจัดเลยนะครับ ตรงนี้มีร่องรอยสติกเกอร์ลอกหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเบิร์นให้ฟังนะครับ รถคันไม่ใหญ่มากนะครับผม คันเล็กๆน่ารักน่ารักน่ารักนะครับ ผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับผม คันนี้นะครับ เปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ